อ๋อกลับหลวงพ่อครับ กลับ กลับ ครับผมครับครับ ครับขณะนี้ก็ทำการอุปสมบทพระ ใหม่หรือว่าพระนวกะนะครับ พระมาร์คพระยุวทัตยโสธโรนะครับ ได้รับฉายาว่ายโสธโร แปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งยศซึ่งเกียรติยศนะครับ ก็เดี๋ยว รอพระคุณท่านเก้ารูปนะครับพร้อมแล้ว จะได้ จุดธูปเทียน ตหมู่พระพุทธ นะครับ โอเคงั้น แต่ว่าธูปธูปต้องเอามาด้วยใช่ไหม มีแต่เทียนไม่มีธูป เอานี่ปะ เอากระถางธูปมานี่มา เอากระถางนี่มาปะ แต่เมื่อคุณตำหลัก พระใหม่จุดธูปเทียนหรือว่า พ่อแม่เนาะโอเค ครับผม ครับ ครับผม เทียนสามดอกไม่เป็นไรพอมีเทียนจุ่มไว้ก่อน จุ่มนี้ปะ ไม่เป็นไรมีของพร้อมแล้วแป๊บนึง ครับผม กับรอพระคุณท่านหนึ่งรูปนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้ว ครับ จะได้เชิญเชิญคุณพ่อยศินทรคุณแม่มณฑาทิพย์ ชัยสุนทรซึ่งเป็นโยมพ่อโยมแม่ของพระ ยุวทัตยโสธโรนะครับ ก็เป็นธรรมเนียมนะครับที่หลังจากที่ พระบวชใหม่ซึ่งปกติก็ กรบุตรที่มีอายุครบยี่สิบปี ก่อนที่จะมีครอบครัวก็ บรณาจารย์บุรพา จารย์แต่อดีตก็มักจะให้ รับการอุปสมบทเพื่อเพื่อเรียนรู้หลักธรรมะเพื่อจะครองชีวิตต่อไปในอนาคตนะครับ นี่ก็ เป็น ที่น่าปลื้มปีตินะครับที่ คุณพ่อของพระใหม่นะครับคุณพ่อยศินทรคุณแม่บนทาทิพย์ก็ได้จัดการอุปสมบท บุตรชายนะครับพระยุวทัตยโสธโรนะครับขณะนี้ก็พระคุณท่านพร้อมแล้วนะครับผมขอเรียนเชิญคุณพ่อยศินทรชยินทรนะครับท่านโทษนะครับคุณพ่อชยินทรคุณแม่บนทาทิพย์จุดธูปเทียนหน้าตมุขพระพุทธบูชาพระรัตนตรัยครับ จุดธูปเทียนครับ ถ้าฝั่งนี้ได้นะ ครับ ครับหลวงพ่อประธานสงฆ์อายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสนะครับ กราบสามครั้ง ถวายขันน้ำมนต์นะครับผม
ครับ
อ๋อจับอ๋ออ๋อได้ได้ค่ะ ต้องเอาเอาพานมาด้วยพานมาด้วย
ได้ได้ โอเค ได้โอเค ครับผมขอบคุณมากครับ ครับขอขอบพระคุณคุณพ่อชยินทรคุณแม่มณฑาทิพย์ครับ ต่อไปนี้ครับกับผมขออนุญาตทุกท่านนะครับ ยกเว้นพระใหม่นะไม่ต้องมานมมือในขณะสมาทานเบญจศีล ขออนุญาตทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระและสมาทานเบญจศีลพร้อมๆกันก่อนที่พระคุณท่านจะเจริญพระพุทธมนต์ฉลองพระใหม่นะครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังส รณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคุสัมปทา
สาธ สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูธมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพรูธมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะ ปริตังพรูธมังครัง
ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตจิตาปริตังปนันตุ สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขรตเต จันตริเค วิมา เน ทีเประเทจกาเมตรุวนาคหเน เกหวัตุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาจละทรวิสเม ยะถคันธพนาคา ติคันตาสติเก
น้ำเปล่า
ยังมุนิวรวัจนั ง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะ พุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ครับขอบคุณท่านได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์นะครับฉลองพระใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับกับผมจะนำทุกท่านกล่าวคำบูชาข้าพระพุทธและถวายภัตตาหารนะครับตั้งนะโมพร้อมกันสามจระวาตามกับผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สารีนัง โอทะนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสปริวารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ครับขอ กราบนิมนต์พระใหม่หนึ่งรูปประเคนหลวงพ่อแล้วก็ขอเชิญคุณพ่อโยมพ่อโยมแม่ ของพระใหม่นะครับแล้วก็ท่านมีเกียรติถวายหลวงพ่อนะ ถวายพระใหม่ก่อน ถวายแล้วก็พระใหม่ถวายถวายหลวงพ่อนะครับ หลวงพี่นิมนต์นั่งตรงนี้เลยนะฮะได้รับประเคน ญาติสนิทมิตรสหายนะครับแล้วก็ โยมพ่อโยมแม่ของ พระมาร์คหรือว่าพระยุวทัตยโสธโรชัยสุนทรนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อโยมพ่อโยมแม่ประเคนพระใหม่ด้วยนะครับ พ่อชยินทรแม่มนทาทิพย์นะครับ ถวายพระทานพระใหม่ ในปัจจุบันก็ยังต้องเฝ้าระวังโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับถวายเป็นภัตตาหารสังฆทานนะ ร่วมกันถวาย วันนี้ชื่นใจนะ เป็นความหวังของพ่อแม่ก็บอกว่ามีลูกหญิงก็เห็นจะให้สืบเชื้อสายลูกชายก็เห็นจะให้เห็นห่มผ้าเหลืองนะครับ ก็น่าชื่นใจเดี๋ยวกรวดน้ำนะครับ คุณพ่อคุณแม่อากดตรงนู้นนะครับ อ่ะหลวงพี่กดตรงนี้นะครับผมจะ อันนี้พระใหม่นะครับ
เอากรวดน้ำกรวดน้ำ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
ทันติอายุวันโน
ไปเลยไปเลย
สุขัง พาลังชยเสธิพนังลาภังโสทิภายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโกทังวุฒิจยสวัสตวัสสาจะอายุจะเทวเสถิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ยัง <laughs> ครับ ครับ กับราพระพร้อมกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ก็กราบขอบพระคุณพระคุณท่าน นำโดยหลวงพ่อประธานสงฆ์นะครับหลวงปู่พระราชอุดมมงคลเจ้าว่าวัดพระกนินาถซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยนะครับ หลวงปู่อายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับเป็นประธาน ฉลองพระใหม่นะครับ เราขอเชิญทุกท่านนะครับขอกราบนิมนต์ พระมาพระยุวทัศน์ฉันภัตตาหารด้วยนะครับที่ เดี๋ยวท่านพระครูปลัดอนนบปัญญาสาโร ด็อกเตอร์นะครับเป็นพระพี่เลี้ยง จะได้นำพระนวกะ พระมาฉันภัตตาหารที่นี่ด้วยนะครับแล้วขอเชิญทุกท่านทานอาหารร่วมกันนะครับการประกอบพิธี ฉลองพระใหม่ตั้งแต่ช่วงเช้ามานะครับเจ็ดนาฬิกาปลงผมนาคแล้วก็แปดนาฬิกาแห่นาคเวียนรอบ พระอุโบสถสามรอบแล้วก็ทำการอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยได้รับนามฉายาว่ายะโสธโร แปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งเกียรติยศ นะครับก็เป็นมงคล อ่า ก็ขอกราบขอบพระคุณพระคุณท่านทุกรูปนะครับขอกราบนิมนต์ฉันภัตตาหารที่กุฏิของแต่ละรูปนะครับ